สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกสต่อออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่กำลังแบบว่ารอชมรถหรูอาจจะซื้อแบบใช้งานเองเป็นของขวัญเป็นรางวัลให้กับชีวิตตัวเองหรือว่าซื้อให้คนที่คุณรักนะคะวันนี้เก๋มีรุ่นนี้ค่ะมาแนะนำกันเลยนะคะ กับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium รถปี 16.17 นะคะ เป็นตัว Minor Change ด้วยค่ะ มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้เลย มาพร้อมกับความหรูหราความกว้างขวาง เอาเป็นว่าเรามาชมรอบๆตัวรถกันเลยค่ะสำหรับส่วนด้านหน้านะคะ ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์คู่มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และเขาได้มีการแยกนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวออกมาไว้ด้านล่างตรงนี้ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า และยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดด้วยกันค่ะสำหรับเจ้าตัว 2.5 Hybrid Premium เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับราคาป้ายแดง 1,899,000 บาทค่ะ โอ้โห ราคาแบบว่าร้อนแรงนะ เกือบเกือบ 2 ล้านกันเลยทีเดียว แต่วันนี้ใครสนใจคุณสามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึงหลักล้านค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังราคานะคะ เรามาดูด้านข้างกันก่อนสำหรับตัวล้อเนี่ยล้อที่ได้เป็นล้อแม็กจากทาง Toyota นะคะ ขนาด 17 นิ้วค่ะ ยางปี 2021 นะคะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตู ถ้าฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยจะเป็นตัว Smart Keyless นะคะ ก็สามารถ touch ที่จะแบบล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ และอย่างที่บอก Camry ทุกคนค่ะหรูหรากว้างขวางนะคะ ภายในนั่งสะดวกสบายอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปชมความหรูหราด้านใน เรามาดูกับด้านท้ายรถกันก่อนเลยค่ะ ด้านท้ายเนี่ยนะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นระบบไร้ฝ้านะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ไฟท้ายนะคะ สังเกตจะมีแถบสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะคะ เช่นเดียวกันกับโลโก้ด้านหน้าด้วยนะเมื่อกี้ด้านหน้ายังไม่ได้บอก ก็คือจะเป็นแถบสีฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาเนี่ยจะไม่มีนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะได้กล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดด้วยกันค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ เรามาดูพื้นที่กันสักนิดหนึ่งอาจจะไม่ได้กว้างขวางมากนะคะ เพราะว่าเป็นตัวไฮบริดเนาะมันก็จะติดในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังผู้โดยสารเบาะผู้โดยสารนะคะ แต่ว่าก็วางกระเป๋าเดินทางวางของวางอะไรต่างๆ ได้อยู่นะ และแอบดูนะคะ ด้านล่างกันสักนิดนึงในเรื่องของยางอะไหล่อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่แบบครบถ้วนนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้แบบสบายๆค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยไปชมความหรูหราและความกว้างขวางภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถค่ะ ด้านในก็จะเป็นสี two-tone นะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับโทนสีเบจค่ะ สภาพตัวเบาะที่ได้เนี่ยเป็นเบาะหนังโทนสีเบจสภาพคือดูใหม่เลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ โดยที่ฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยจะเพิ่มตัวดันหลังไฟฟ้า แล้วก็สามารถที่จะเมมจดจำลักษณะตำแหน่งผู้นั่งได้ 2 ตำแหน่งค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาก็จะมีเพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ทางด้านขวามือ ไม่ว่าจะเป็น Parking Sensor BSM แจ้งเตือนสัญญาณรถมุมอับที่กระจกมองข้าง มีแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แล้วก็มีในเรื่องของระยะการชนต่างๆ พวงมาลัยยังเป็นรูปแบบสี่ก้านนะคะ แล้วก็เป็นตัว multifunction ด้วยปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้ เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Cruise Control ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen นะคะ รองรับแผ่นดิส CD DVD และมาพร้อมกับระบบนำทาง ตัวแอร์โซนด้านหน้าจะเป็นแบบ Dual Zone ค่ะ แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิความแรงของลมทิศทางลม นอกจากนี้เขายังมาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ nanoe ค่ะ ช่วยทำให้อากาศภายในรถของคุณบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ขยับลงมานะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังค่ะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นตัวเป่าลมเย็นนะคะของเบาะคู่หน้า สามารถปรับระดับความแรงของลมได้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศนะคะ แล้วก็มี Eco Mode EV Mode ค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ AUX USB ไฟ 12 โวลต์นะคะ เกียร์ออโต้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง นอกจากนี้นี่เลยเขาก็จะมีตัว Wireless Charging นะคะ รองรับการชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ทั่วไป ซ้ายมือก็จะเป็นช่องใส่เอกสารค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับแอร์แบ็กรอบคันด้วย นี่คือโซนด้านหน้า แต่ว่าเดี๋ยวกิจจะพาทุกคนเนี่ยไปสัมผัสกับความสะดวกสบายโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่กว้างขวางทุกคนค่ะนั่งสะดวกสบายพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ สมกับเป็นรถผู้บริหารนะคะ แล้วก็เบาะสภาพดูใหม่มากทุกคน ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาด สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ตรงกลางเดินมาเป็นที่วางแขนได้นะคะ แล้วก็เป็นที่วางของได้ข้างในบุเป็นแบบกำมะหยี่ให้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นที่วางแก้วได้ 2 ตำแหน่งค่ะ และตัวนี้เป็นตัว Hybrid Premium นะคะ เขาก็จะมีนี่เลย ปุ่มควบคุมในเรื่องของการสั่งงานต่างๆ โดยที่เบาะคู่หลังเนี่ยเขาก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ สังเกตไหม สามารถปรับเอนต่างๆ ได้แบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ควบคุมในส่วนของม่านไฟฟ้าด้านหลังได้ด้วย แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแอร์โซนด้านหลังค่ะ สามารถปรับระดับอุณหภูมิแยกส่วนได้เลยค่ะ รวมไปถึงนะคะ สามารถที่จะปรับเลือกนะคะ volume ปรับคลื่นปรับโหมดต่างๆ ของจอด้านหน้าได้จากผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้ค่ะ และนอกจากจะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังแล้วเนี่ย ด้านข้างทั้งสองฝั่งบานประตูนะคะ เขาก็จะมีม่านบังแดดให้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับระบบเสียง JBL นะคะ จะได้ลำโพงทั้งหมด 12 ตำแหน่งด้วยกัน และนี่ก็คือภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกศจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับเครื่องยนต์และ body ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับบอดี้ด้านหน้านะคะ ตัวฝากระโปรงก็จะเป็นแบบโช้คนะ เปิดปิดสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ตะเข็บข้างต่างๆ สามารถจิกเข้าได้ ตัวปั๊มโตโยต้ายังคงอยู่สภาพเดิมแผ่นซับความร้อนนะคะ สภาพยังสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็โช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามค่ะ จุด mark จากโรงงานก็ยังคงอยู่สภาพเดิมๆเลย เครื่องยนต์นะคะ ก็สภาพเดิมน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานควบคู่กับระบบไฟฟ้านะคะ เครื่อง 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซี จะให้กำลังนะคะอยู่ที่ 205 แรงม้าด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจกับรถหรูของเราคันนี้ค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 799,000 บาท ราคาถูกมาก ๆ ทุกคนค่ะ จาก 1,890,000 เฮ้ย หายไปล้านหนึ่ง คุ้มมากบอกเลยใครจะซื้อต้องรีบซื้อนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย และเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%สามารถที่จะเลือกการผ่อนนะคะ ได้ยาวนานสูงสุดถึง 84 เดือนเลย แล้วก็เรามีบริการหลังการขายกับการรับประกันค่ะ เครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี ครอบคลุม 179 รายการ รวมไปถึงนะคะยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจต้องรีบติดต่อเข้ามาค่ะ ตามช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ กับเพจศูนย์รถยนต์มือ 2 โตออโต้คาร์มีไลน์มี TikTok Instagram เว็บไซต์นะคะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็สามารถกิงกลางมาได้กับหมายเลข 083 777 7747 แล้วก็ 083 777 7757 ค่ะ บางท่านบอกว่าอยากดูรีวิวรุ่นอื่นเพิ่มเติม สามารถรับชมได้นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube โตออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปแล้วนะคะรบกวนฝากกด subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ และบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาด รถสวยค่ะสภาพเกรดเอไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%และเรามีการระบุลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร มาพร้อมกับราคาที่ถูกมากๆ คุณสามารถเป็นเจ้าของนะคะกับ Toyota Camry ได้ในราคาเพียงแค่ 799,000 บาท ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ